สวัสดีครับ สวัสดีไปยังพี่น้องชาว YouTube นะครับเราขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามของสาทรครับมาดูคู่นี้กัน นะการจะเจอกันเป็นครั้งแรกครับเดี๋ยวเสิร์ฟแปร เตรียม เสิร์ฟแปรล่างข้ามฟรีสไตล์นะครับนะฮะระหว่างเจ้าหมูเจริญราษฎร์นะครับยืนคู่กับนุเจริญราษฎร์นะฮะ หมูกับนุครับหมูเนี่ยถอดเสื้อนะ อยู่ฝั่งซ้ายมือกางเกงสีดำครับกับนุเจริญราษฎร์แล้วก็จะเจอกันกับ ต้อม100 โลครับวัยรุ่นของค่ายพุทธบูชา ยืนคู่กับตัวยกที่กำลังมาแรงเลยช่วงนี้ ขวัญบ่อนไก่ครับน่าจะยื้อกันที่10 แต้มนะครับ แต้มอยู่ที่ 4-7 ครับ นุเจริญราษฎร์ เสิร์ฟแปรไม่มีพื้นที่ลงเลยครับแต้ม มาเร็วกันนิดนึงนะครับเรามาไม่ทัน แต้มอยู่ที่7-4ครับ โอ้ยนุเจริญราษฎร์ครับ เอาเลยครับลูกนี้โอ้โห ปุ้ยใช่ไหม ปุ้ยเจริญราษฎร์ นี่ฮะ มาแล้วครับ เอาเลยครับเจ้าต้อมเตะหนักจริงๆครับตักขึ้นเลยครับจังหวะนี้มาดูครับ หมูเจริญราษฎร์ครับโอ้ จังหวะนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะมั่นใจไหมมั่นใจไหม
ว่ามั่นใจครับแต่ว่ากับแตกหลายที่แหลกครับ
<laughs> ปุ้ยเจริญราษฎร์นะครับเบอร์10แล้วก็เจ้าหมูเจริญราษฎร์นะครับ ค่ายของเจริญราษฎร์เดินสายนะครับจะเจอกันกับ ทีเด็ดเลยกำลังตอนนี้กับเกมรับนะ ขวัญบ่อนไก่นะครับกับฟอร์มล่าสุดที่ ไปแข่งขันเสิร์ฟแปรข้ามหัวข้ามแปรนะครับที่กลับมาชนะเจ้าบ้าน โดยสกอร์ 13-9 นะครับที่สนามพุทธบูชาซอย 39 เจ้าตัวก็ถือว่ายังมีความฟิตอย่างต่อเนื่องครับ 7-5 ครับ10 แต้มเท่านั้นพอครับ ปุยเจริญราษฎร์ครับ เตะท่วมครับ ก็ถือว่าล็อกกันจริงๆนะคู่นี้นะ <laughs> แต้มตอนนี้อยู่ที่ 5-7 ครับสวัสดีชาว YouTube เลยนะครับ ปุยเจริญราษฎร์ยืนคู่กับหมูเจริญราษฎร์ครับค่ายของเจริญราษฎร์เดินสาย จะเจอกันกับลมมิตรครับบ่อนไก่และพุทธบูชา ดูครับเตะหนักแล้วครับโอ้โห <laughs> จังหวะนี้ครับ 7-5 นะครับ 7-5ครับ เปิดแปรขวาครับจังหวะนี้มาได้โล่งๆโอ้โห กดได้เหมือนกันนะจังหวะ ปุ้ยเจริญราชครับแล้วก็แท็กซี่นะฮะ เราอยู่กันที่สนามสาทรครับ กับเรื่องราวเซปักตะกร้อประเภทชิงรางวัลเหมือนเดิม ผ่านช่อง YouTube ตะกร้อ Official ครับฝากกดติดตามได้เลย แต้ม5-7ครับ10แต้มเท่านั้นนะโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ฮะ แล้วเราต้องบอกว่าชิงเงินรางวัล ฝั่งละนะฮะฝั่งละ 3,000 บาทนะครับ6-7ครับ10แต้มเท่านั้นฮะ6-7เข้ากลางแล้วครับแผลนี้มาไหมฮะ โอ้โห โดดท่วมจริงๆนะครับ คือเราต้องบอกว่าคนละหุ่นเลยนะฮะดู คนละหุ่นเลยนะครับ แต้มอยู่ที่7-6ครับ10แต้มเท่านั้นครับ เอาเลยฮะโอ้โห
ฟิตจะเปิดเจ๊ได้ฟิตมาก เปิดเจ๊ชื่อนะ
นี่ฮะ ฟิตไหมวันนี้ฟิตไหม
ประมาณมา300ครับมื้อนี้
ครับมา
เมียให้มา300
6-7ครับ โอ้โหจังหวะนี้ดึงได้ดีฮะ ยังไม่เห็นจุดผิดพลาดในเกมเตะของเจ้าต้อมนะครับ อ้วนผิวเชียวนะครับ แต้มอยู่ที่7-6ครับ10แต้มเท่านั้นครับ ขวาสุดครับ ปุ้ยเจริญราชครับ
ปุ้ย
เตะคล้ายๆท็อปจันนะฮะเตะคล้ายๆท็อปจันนะครับ
ลูกดีมากเลย
นี่ฮะเจ้าหนุ่มพลังใบครับ
ไป ทำท่ายิงตรงแล้วก็เหยียบนิดนึง ไม่ดี มันมีลุมอยู่มันมีลุมอยู่
แต้มอยู่ที่6-7ครับ เปิดได้ครับจังหวะนี้ถือว่าดึงดีครับ โอ้โหเลือกที่จะข้ามหัวฮะ1 2ช้าๆเลยครับจังหวะนี้โอ้โห เริ่มที่จะลุกไม่ขึ้นแล้วครับ จังหวะเมื่อกี้เดี๋ยวเราก็สอบถามก่อน โอ้โห ไหวไหมครับไหวไหม <laughs> ดูแล้วอ้วนท้วนเชียว เดี๋ยวเรารอไปตรงนี้นะครับ
ต้องเข้าเรื่อย
เราอยู่ตรงกลางเลยนะครับ แต้มอยู่ที่6-7โอ้โห ลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ 7 เท่าแล้วครับ โดนนำห่างอย่างนี้ ตีตื้นขึ้นมาได้ครับ มั่นใจไหมมั่นใจไหม
50 50ครับ
50 กิโลแล้วตอนนี้กิโลแล้วครับ
100นิดๆครับ106
106 กิโล วัยรุ่น106 กิโลครับ ต้อมนะฮะ ต้อมพุทธบูชา ยืนคู่กับขวัญบ่อนไก่ครับ เป็นตัวแทนจากค่ายของบ่อนไก่7 เท่าฮะ10 แต้มเท่านั้นนะครับ โอ้โหกระโดดยังกัน คือไม่รู้จะกดยังไงแล้วนะครับจังหวะของน้องเขานะก็ หนาตึ๊บเลยนะ ดูจากสรีระร่างกายนะครับหนาตึ๊บ แต้มอยู่ที่7 เท่าครับ นุเจริญลาดครับแบบนี้ คือจังหวะการกระโดดเนี่ย เรายังไม่เห็นความเหนื่อยล้าของ ทางด้านของเจ้าต้อม606 โลนะครับ ต้องคุยกันแล้วครับ เราอยู่กันที่สนามสาทรนะครับ7 เท่าเหลืออีกฝั่งละ3 แต้มครับ ขยับตัวก็สวยนะจังหวะนี้โอ้โห กระโดดในแต่ละครั้งนี่เหนื่อยเลยนะ ถ้าเตะอีกเซตไหวไหมอีกเซต ไหว ยังไหวอยู่นะครับดูลูกเสิร์ฟของ ขวัญบ่อนไก่ครับ7 เท่า จังหวะนี้ครับ ยังล็อกได้ดีอีกแล้วครับ แต้มอยู่ที่7 เท่า เหลือฝั่งละ3 แต้มเท่านั้นนะ10 แต้มครับกับเส้นชัยที่กำหนดไว้ฝั่งละ 3,000 บาทแล้วก็นอกในนี่ถือว่าเยอะนะครับ เยอะพอสมควร นี่ฮะโอ้โหเอ้าตักขึ้นเลยครับ จังหวะนี้ ตักขึ้นได้ครับ ฟอร์มเกมยกนี่ก็ยังการันตีเลยครับว่า เจ้าตัวก็ยังถือว่ามีความฟิตนะ กับฟอร์มล่าสุด ที่สนามพุทธบูชาครับ เอาเลยครับ นี่ฮะเต็มรอบเลย แล้ว เราต้องบอกว่า106 โลนี่คือ ถ้าเป็นแอดมินก็เดินไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ดูครับจากเกมเสิร์ฟของเขานะครับ จากเกมเสิร์ฟของเขานะ ขวัญบ่อนไก่มายืนอยู่ฝั่งขวามั้งครับ7-8นะฮะ โอ้เอาอย่างนี้ฮะแลกเอา โอ้จังหวะนี้ครับ เจ้าตัวเมื่อสักครู่ครับนี่ฮะ โอ้ถือว่าเสียหายเกือบไปแล้วครับ เอามี เอาหยอกแล้วฮะเอาเลยฮะ ต้องคุย ดูจังหวะเกมเสิร์ฟนี้ครับ จังหวะของต้อม106 โล กดดันได้ไหมกับเกมเสิร์ฟของเขาครับโยงไปแล้ว อุ้ยเจริญราษฎร์ครับ โอ้ โอ้วันนี้ ผมต้องยอมรับว่าน้องเขาเนี่ย น้ำหนักเยอะก็จริงนะแต่ต้องการันตีจริงๆว่ามีความฟิตนะครับ นะฮะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยนะครับ ตะกร้อ OFFICIAL ฝากกดติดตามได้เลย ต้องคุยกันแหละครับว่า จะยังไงครับในเมื่อแต้มตัวนี้น่าจะอยู่ที่8 เท่า เหลือฝั่งละ2 แต้มครับกับเส้นทางที่กำหนดไว้ในข้างต้น8 เท่าครับ เอาเลยครับตักขึ้นง่ายๆเลยจังหวะนี้ครับ <laughs> ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยจริงๆนะ <laughs> โอ้ เนี่ยขอยังไงเสิร์ฟยังไงฮะเสิร์ฟยังไง เอาเสิร์ฟยังไงเสิร์ฟยังไงดูจังหวะเกมเสิร์ฟเกมนี้ครับมาดูกันฮะ แต้มอยู่ที่8 เท่าครับ ต้องล็อกครับ มาดูใหม่ครับแต้มอยู่ที่8 เท่าครับ เอาละครับขอเลยครับ โอ้ ต้องยกมือขอโทษเลยครับขวัญบ่อนไก่เมื่อสักครู่ <laughs> โอ้โหอ้วนก็จริงนะแต่เคลื่อนที่นี่ใช้ได้เลย สมาธิของ ทางด้านค่ายของเจริญราษฎร์ต้องกลับมาครับ แต้ม9-8ครับ8-9เอาลั่นไปแล้วครับจังหวะนี้ยังเตะได้ครับ โอ้ โอ้ราคาถือว่าหนักมากนะ
แพ้ทางปี
ถ้าเปรียบเทียบประสบการณ์ลูกล่อลูกชนน่าจะอยู่ที่ต้อมเลยครับแต่ถ้าเปรียบเทียบความเคยชินกับสนาม น่าจะอยู่ที่
ซ้อมโมเมนต์ซ้อมยิงยังเลย
ทางด้านของ หมูเจริญราษฎร์แหละครับมาเป็นประจำอยู่แล้วครับหมูเจริญราษฎร์10 แต้มเท่านั้น
เตะซ้อม
เตะออกครับ โอ้จังหวะเมื่อกี้ครับ จะกดอยู่แล้วครับกดไม่ได้ มันห่างไปครับเมื่อสักครู่9-10ครับ8-9นะไม่ใช่9-10 8-9แล้วเราต้องบอกว่ายื้อกันที่10แต้มนะครับ ทีมใดถึง10ก่อนเนี่ย ก็คว้ารางวัลไปครับ ขวัญบ่อนไก่มาขอเสิร์ฟบ้างครับ9
ไปแล้ว
8-9ครับ โอ้ลูกนี้ฮะ เกมเสิร์ฟของอุ้ยเจริญราชครับเมื่อสักครู่ เม็ดเดียวครับแต้มอยู่ที่9เท่าครับต้องปิดเกมให้ได้นะฮะ เอาละครับ ต้อมมาแล้วครับจังหวะนี้ดึงมาเลยครับ ดึงขึ้นเห็นเลยฮะจังหวะเมื่อสักครู่ฮะ โอ้โหต้องไข่ก๊อก เพี้ยนเลยนะ ต้องกินน้ำก่อนนะครับดื่มน้ำก่อน ไม่เหนื่อยนะไม่คิดว่าเหนื่อยเลยนะเขาบอก แต้มอยู่ที่9เท่าครับ เข้าช่องกลางเอาลูกนี้ฮะ อะไรครับ เอาแล้วครับช้าๆครับเอาดึงมาครับโอ้โห ดึงมาเยอะครับแผลนี้ โอ้โห ดึงมาเยอะครับเตะได้ฮะโอ้โห ยังเตะได้ ผลปรากฏว่าครับเกมไปแล้วครับด้วยสกอร์10-9เดี๋ยวผมถามก่อนว่าทำไมสดขนาดนี้
โอ้ย
ตามสภาพร้อยเท่าไหร่นะ106 กิโล106 กิโล เรามาทางของ เป็นยังไงสภาพเป็นยังไง
บุกเลยครับบุกเลย
ไม่คือเลยใช่ไหม ไม่ไหว
ไม่เคยชนะใครเลยครับ
เอาละครับนะฮะสวัสดีด้วยนะครับขอบคุณนะขอบคุณทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามสาทรครับ นะผ่านช่อง YouTube ตะกร้อ OFFICIAL นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดติดตามได้เลยนะครับนะขอบคุณครับ